Everybody fucking jump!
โอเคนะครับ สวัสดีนะ เดี๋ยวก็วันนี้นะครับมาแนะนำอย่างหนึ่งนะครับสำหรับรถใครที่เวลาสตาร์ทนะครับ เวลาสตาร์ทแล้วก็คันสตาร์ทมันวืดไปครับ คันสตาร์ทมันวืดไปอะนะครับ แล้วก็แก้ที่ตัวแผ่นคลัตช์แล้วไม่หาย แล้วก็ตั้งคลัตช์แล้วก็ไม่หายนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จะต้องมาเช็คดูนะครับ ก็คือจุดนี้ ก็คือลูกปืน one way นะครับ ในตัวของ ชามคลัตช์นะครับ ในตัวของชามคลัตช์ออโต้ตัวหน้า หรือว่า บริเวณคลัตช์ก้อนเนี่ยนะครับ ตัวนี้ตัดทิ้งไปนะครับ ตัวนี้เราจะไม่พูดถึง แต่ว่าสิ่งที่เราจะมาพูดถึงจริงๆอ่ะ นะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ ที่คลัตช์ รังคลัตช์นะครับ ไม่ใช่รังคลัตช์ที่จานคลัตช์เนี่ย จานคลัตช์แรงเหวี่ยงตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีเป็น ลูกปืน one way นะครับ ลูกปืน one way ตัวเนี้ยส่วนมากมันจะไม่ค่อยเกิดปัญหาที่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครยังหาไม่เจออยู่นะครับ ที่ตัวนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้มาให้ดูนะครับ แกะมาให้ดูข้างในมันเป็นยังไง นะครับ เวลาเราถอดเนี่ยเราต้องมีเครื่องมือพิเศษนะครับ ก็คือเป็นคีมถ่างแบบนี้จะเป็นปากงอปากตรงก็ได้หมดนะครับ แล้วก็ นะครับ ดึงขึ้นมาเลย อ่านะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นลักษณะเม็ดลูกปืนแบบนี้นะครับ อ่า อันเนี้ย ถ้าภาษาที่ผมเรียกเนี่ยนะครับ จะเรียกว่าเป็นลูกปืนวันเวนะครับ จะเป็นลูกปืนวันเวมันจะวิ่งได้ทางเดียวเห็นไหมมันจะไปข้างหน้าได้อย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันจะให้มันหมุนกลับหลังเนี่ย จะให้มันหมุนถอยหลังเนี่ย มันไม่สามารถหมุนกลับได้นะครับ ซึ่งในเวลาที่เราสตาร์ทเนี่ย ในเวลาที่เราสตาร์ทเนี่ยนะครับ คันสตาร์ท เฟืองคันสตาร์ทเนี่ย มันจะไปขัดกับเฟืองเกียร์นะครับ ขัดกับเฟืองเกียร์ เฟืองเกียร์ก็จะพานะครับ จะพาตัวราวเกียร์นะครับ ราวเกียร์ทั้งตัวตามแล้วก็ตัวขับนะครับ จะหมุน นะครับ เพราะว่าไอตัวรางคลัตช์เนี่ยนะครับ แกนเกียร์ตัวขับเนี่ย มันจะอยู่กับรางคลัตช์ตัวนี้ นะครับ มันจะอยู่กับรางคลัตช์ตัวนี้นะครับ แล้วรางคลัตช์ตัวนี้มันก็จะอยู่กับตัวชามคลัตช์ในลักษณะนี้ นะครับ นะครับ อ่ะ นึกภาพตามนะครับ นึกภาพตาม แล้วก็เวลาสตาร์ทเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะพาสิ่งสุดท้ายเลย มันจะมาพาเพลาตัวนี้นะครับ ก็คือชามคลัตช์แรงเหวี่ยงที่มันติดอยู่กับข้อเหวี่ยงเนี่ย มันจะพาให้ข้อเหวี่ยงเนี่ยหมุนนะครับ แต่ถ้าลูกปืนตัวนี้แตกนะครับ ลูกปืนตัวนี้แตกเสียชำรุดหรือว่าสปริงหักสปริงขาดยังไงก็แล้วแต่นะครับ ตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถ นะครับ ล็อกจานเอาไว้ได้ แล้วก็ถ้ามันล็อกจานไว้ไม่ได้เนี่ย มันก็จะวืดนะครับ มันจะลื่นไปเลยนะครับ มันจะลื่นไปเลย มันก็จะมันจะกลับกลายเป็นว่าเออลูกปืนเนี่ยนะครับ มันจะเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังได้ ทั้งๆที่ตัวเนี้ยโรงงานเขากำหนดมาว่าให้มันไปทางหน้าได้ทางเดียวนะครับ มันไม่สามารถจะกลับได้ ในกรณีนี้เคยเจอนะครับ เคยเจอในกรณีนี้ก็คือสปริงขาดนะครับ สปริงขาดสามตัวสี่ตัวนะครับ ก็คือตามอายุการใช้งานนะครับ สปริงขาดนะครับ แต่ก็ส่วนมากจะไม่ค่อยเจอนะฮะ จะไม่ค่อยมีหรอกนะครับ นานๆจะเจอสักทีนะครับ นานๆจะเจอสักที นะครับ ยังไงก็ อันนี้นะครับ มันสามารถถอดได้หมดเลย แต่ว่าผมจะไม่ถอดให้ดูแล้วกัน เพราะว่ามัน อ่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะ เหตุผลง่ายๆเลย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป นะครับ พวกเนี้ยสามารถถอดสปริงถอดอะไรออกมาเรียงใหม่ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ผมก็ถอดล้างแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ อันนี้ถอดล้างเนื่องจากว่าผ่าเครื่องไปนะ เครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลูกห้าสิบหกชักเดิม อ่า ผ่าเครื่องมาเปลี่ยนก้านอัดก้านนะครับ อัดก้านใหม่แล้วก็ อ่า เอาข้อไปทำใหม่นะครับ เอาข้อไปทำใหม่แล้วก็ตีปอกเป็นห้าสิบหกเหมือนเดิม ก็คันนี้เมื่อก่อนก็เป็นห้าสิบหกนะครับ อ่ะ ยังไงนะ พูดเยอะไปเนี่ยมันก็ คนฟังจะน่าเบื่อนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะ ช่วยกันดันให้ถึงแสนซับไวๆด้วยนะ ถ้าเพราะว่าถ้าถึงแสนซับเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมี อ่า เป็นของแต่งเป็นพวกอุปกรณ์นะครับ มาแจกอุปกรณ์ของแต่งอย่างเช่นแคมขอบล้ออะไรพวกนี้นะ เอาให้ถึงเวลาก่อนนะครับ ค่อยว่ากันนะครับ เรื่องนั้นนะครับ ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ
Everybody fucking jump!